โอ้โหเป็นไง
โอ้โหถูกใจมากเลยเพราะว่าการเดินไม่มีผลนะพี่มาร์คถ้าเดินแบบหลังค่อมเดินแบบก้าวแบบจังหวะดูไม่ค่อยสวยมันก็ดูไม่สง่านะ
อืม ใช่ครับ ใช่แค่เทคนิคในการก้าวแค่คืบๆนี่ก็ดูทำให้เราดูดีแล้ว
ใช
นะครับเพื่อแต่ก่อนเนี้ยพี่นะเห็นเพื่อนเพื่อนสาวๆนี่ก้าวขายาวๆเลย
่ เนาะมันดูไม่สวยงามไม่สง่ายังไงก็ต้องขอบคุณกูรูเรื่องบุคลิกภาพของเราด้วยนะคะพี่น้อยณภัชวรรณนั่นเองค่ะ
ทำให้ดูไม่ดีใช่ อืม
แล้วก็ช่วงนี้ค่ะนะคะช่วงโทรของเราต้องขอขอบคุณด้วยนะคะรองเท้าสวยๆจากอลิสาชูนั่นเองก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อกันได้นะคะที่
ใช่
Platinum Fashion Mall ชั้น 4 หรือว่าใครที่อยู่บ้านเนี่ยไม่มีเวลาจะออกไปช้อปปิ้งก็ช็อปออนไลน์กันได้ค่ะที่
โอ้
alisaeveningshoes.com
แล้วของผู้ชายมีไหมครับ
ผู้ชายเหรอคะ
เห็นเขาบอกว่ามีสี
ก็เอาไป adapt ได้ โอ้เขามีรองเท้าหนังมีรองเท้าผู้หญิงสำหรับใส่แบบออกงานสวยๆที่เราเคยมาโชว์ก็มี
ด้วย ใช่ใช่ อืม
ลองคลิกไปดูละกันเว็บไซต์ที่บอกไปนะคะส่วนช่วงเทลวันนี้มีอะไรคะพี่มา
โอ้ช่วงเทลนะครับมาพบกับอาจารย์เซนมายาชาญนะครับจะมาแนะนำเคล็ดลับการเสริมดวงและก็โชคชะตานะครับ
ค่ะ นี่ต้องติดตาม
สำหรับคนอาทิตย์นี้เลยว่าจะทำยังไงให้ดูแบบว่าดูมีการงานที่ดีแล้วก็ความรักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เสริมดวงชะตากันไปและติดตามช่วงหน้าค่ะ
เซนมายาชาญ ศาสตร์พยากรณ์แห่งชาวมายา พบกันในช่วงเทลกับผมเซนมายาชาญ พยากรณ์ด้วยศาสตร์มายาชาญ ศาสตร์แห่งชาวมายา ซึ่งจะมาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ให้กับท่านผู้ชม พร้อมเคล็ดลับเสริมดวงดีๆ ที่จะมาฝากกันครับ เรามาเริ่มกันในวันแรกของสัปดาห์กันเลยนะครับสำหรับวันแรกนะครับคือวันอาทิตย์สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ จะบอกว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะให้ระวังเรื่องอารมณ์ส่วนตัวนะครับ คืออารมณ์ที่อยากมีอยากได้ แต่คุณต้องดูด้วยนะครับ ว่าความอยากมีอยากได้ของคุณเนี่ยทำให้คนรอบข้างของคุณเดือดร้อนหรือไม่นะครับ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ เรื่องเดือดร้อนต่างๆเนี่ยจะย้อนกลับเข้ามาทำลายคุณได้ครับในสัปดาห์นี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะครับจะบอกว่าจะมีแต่ความสุขความสมบูรณ์ ความร่าเริงแจ่มใสนะครับ เพราะในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะบอกว่าเขานะฮะถึงจะไม่มีเรื่องเดือดร้อนนะครับในสัปดาห์นี้แต่คุณต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องการใช้จ่ายเรื่องของเงินทองด้วยนะครับในสัปดาห์นี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ จะบอกว่าในช่วงสัปดาห์นี้คุณจะแย่ๆสักนิดหนึ่งนะฮะต้องระวังเรื่องมรสุมหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่จะเป็นวิกฤตจนแก้ไขยาก ทางที่ดีนะครับคือทางที่ต้องอยู่นะฮะอยู่ทำใจแล้วก็อดทนรอคอยดวงชะตาที่ดีขึ้น ให้ดีกว่านี้ในสัปดาห์ต่อๆไปครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธนะครับในสัปดาห์นี้นะครับจะบอกได้เลยครับว่าเป็นดวงของสุภโชคหรือดวงของสัปดาห์ที่เป็นโชคของคนวันพุธเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือความรักและก็สุขภาพนะครับทุกอย่างนี่เป็นช่วงที่ดีของคุณมากๆเลยถือว่าในสัปดาห์นี้เป็นดาวสุภโชคและเป็นโชคของคนวันพุธโดยแท้จริงครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสให้ระวังเรื่องการเอาแต่ใจตัวเองหรือการยึดถือความคิดตัวเองเป็นหลักมากเกินไปนะครับความหยิ่งยโสด้วยนะฮะเพราะว่าจะทำให้คุณเสียการเสียงานและนะครับอาจจะพลาดโอกาสอะไรต่างๆในชีวิตไปได้ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องระวังและก็ใช้สติอย่างรอบคอบด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ดาวการเงินเด่นชัดมากครับจะบอกว่าคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าคิดหรือหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองไว้ในสัปดาห์นี้จะมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองที่ดีเข้ามานะฮะถ้าจะคิดทำธุรกิจหรือตัดสินใจเรื่องของผลประโยชน์หรือการเงินการทองตัดสินใจได้เลยครับในสัปดาห์นี้ดีแน่นอนครับ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์อาจจะมีช่วงระยะเวลานะครับที่ทำให้คุณเหนื่อยหน่ายกับชีวิตท้อแท้ใจนะครับยังไงก็ต้องสู้ๆนะครับในสัปดาห์นี้และระวังเรื่องที่มากระทบจิตใจนะครับทำให้คุณไม่มีอันอยากจะทำอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือความรักในทุกๆเรื่องในสัปดาห์นี้ขอให้ต่อสู้ฝ่าฟันให้ดีแล้วคุณจะผ่านในสัปดาห์นี้ไปได้ครับผม ในช่วงเคล็ดลับเสริมดวงวันนี้นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำผมหรือผมที่เสริมดวงในปีมะโรงที่แนะนำไปว่า ผมในปีมะโรงนั้นจะต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผมรอนนะครับผมที่มีสปริงหรือความเคลื่อนไหวของมังกรและพญานาคนั่นเองนะฮะถ้าท่านผู้ชมท่านใดอาจจะไม่ชอบนะครับในสไตล์ของผมรอนหรือผมหยิกหรือการดัดผมนะครับในการที่จะทำผมตรงหรือยืดตรงก็เป็นไปได้ครับนะครับในการแก้เคล็ดเสริมดวงในวันนี้นะครับถ้าคุณอยากจะไว้ผมตรงเซนแนะนำอย่างนี้ครับให้คุณนะครับทำผมไปในโทนสีออกน้ำตาลหรือบลอนด์ทองนะครับและเพิ่มนะครับ เพิ่ม detail ของผมแล้วก็ความพลิ้วไหวให้ผมหน่อยในการทำไฮไลท์เพิ่มเติมนะครับเพื่อจะให้ผมเนี่ยมีลักษณะของการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นนะครับเพื่อการเพิ่มพูนเสริมแต่งนะครับให้กับธาตุดินนะครับในปีมะโรงนี้ให้มีความราบรื่นแล้วก็เรื่องของเงินทองความสุขความสมหวังทุกๆเรื่องนะครับจะเกิดกับท่านผู้ชมแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมเซนมายาชาญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เซนนะครับที่แนะนำสิ่งดีๆผมว่าครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนะครับที่แนะนำในสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงเพื่อจะให้เราปฏิบัติตัวให้ดีตลอดปีนะครับ
นี่ ค่ะ รับปีใหม่นี้ไปเลยก็ต้องติดตามช่วงเทลกันด้วยนะคะเตรียมตัวดีดูแลตัวเองดีแล้วก็ต้องหันมาดูแลโลกของเราด้วยกับช่วง
ใช่
Go Green นะคะวันนี้พิเศษมากๆเลยจะมีเคล็ดลับนะคะวิธี Go Green ในแบบของป้าจิอัชราพันธ์ด้วยจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
อืม ลองไปดู
ค่ะป้าจี้ก็รักโลกมากเลย และคิดว่าเวลาที่เราจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย โลกจะต้องเป็นโลกที่น่าอยู่สำหรับคนรุ่นต่อไป เป็นครูโยคะดื่มน้ำตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีภาชนะที่จะใส่น้ำนะคะ แล้วก็เราดื่มน้ำกันตลอดวัน ถ้าเผื่อสมมุติว่าเกิดเราเนี่ยใช้เป็นขวดเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็ทิ้ง ทิ้งแล้วทิ้งอีก หรือว่าใช้เป็นแก้วไปเติมน้ำแล้วก็ทิ้งแล้วทิ้งอีก เพราะฉะนั้นภาชนะที่มีอยู่เนี่ยนะคะในการเป็นครูโยคะ ทุกคนเนี่ยจะมีภาชนะติดตัว แล้วก็หิ้วไปหิ้วมาเงี้ยค่ะ
โอ้โห น่ารักมากๆค่ะป้าจี้อัชราพันธ์ของเรานะคะกับเคล็ดลับการ
อืม
Go Green แบบรักโลกแบบนี้ต้องยกนิ้วให้เลยนะคะส่วนใครที่ชมรายการของเราแล้วนะคะถูกใจหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมรวมทั้งร่วมสนุกกับรายการได้หลายช่องทางเลย
ครับต้อง ใช่จาก Facebook นะครับต้องกดไลค์มาที่
facebook.com/markthawin นะคะ
ครับหรือถ้ามาไม่ถูกนะครับโทรมาได้เลย 029347776 นะครับศรีวราทาวน์อินทาวน์ลาดพร้าว 94 นะครับ
ค่ะสามารถแวะมาที่ร้านของพี่ Mark Thawin ได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรด้วยค่ะจากซีเบตนะคะอยู่ชั้น2 Terminal 21 ส่วนของพี่มาร์ค
ครับของ
เอง
Mark Thawin เอง
<laughs>
นะครับแล้วก็ในช่วงของ
ค่ะ
Head นะครับต้องขอขอบคุณโมโตเวเน่แล้วก็คาโบเทล่าน้ำมหัศจรรย์นะครับ
ใช่แล้วค่ะช่วง Body ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะคะ Body Shape และช่วง Toe ขอบคุณอลิสาชูสมากๆเลยและที่สำคัญวันนี้ต้องขอบคุณ Mark Thawin นะคะของอาจารย์มาร์คของเราที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำค่ะก็ติดตามได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ
ครับ ครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 10:30 ถึง 11 โมงทางช่อง TNN 2 นะครับ
ใช่วันนี้เราสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ